จากกุนซือที่เคยถูกยกย่องให้เป็นดั่งพระเจ้าแห่งเซลเฮิสต์พาร์ค คนที่พาแฟนบอลโบยบินไปสัมผัสกับเกียรติยศสูงสุด กลับกลายเป็นคนที่หันปากกระบอกปืนใส่แฟนบอลและก็นักเตะของตัวเอง พร้อมกับประโยคที่กรีดลึกลงไปในหัวใจว่า พวกคุณลืมกำพืดของตัวเองไปแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นกับสโมสรที่เคยมีความผูกพันแน่นแฟ้นที่สุดแห่งหนึ่งในลอนดอน และอะไรคือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ผู้จัดการทีมคนหนึ่ง สติแตกจนกล้าประกาศสงครามกับคนที่จ่ายเงินเข้ามาดูพวกเขาเล่น มาร่วมหาคำตอบถึงเบื้องลึกเบื้องหลัง จุดแตกหักครั้งประวัติศาสตร์นี้ไปพร้อมกันกับช่อง Kick Off ครับ เรื่องราวต่อจากนี้ไม่ใช่แค่ข่าวผลการแข่งขันฟุตบอลธรรมดาครับ แต่มันคือการเจาะลึกเข้าไปในจิตวิทยา ความกดดัน และสัจธรรมของโลกฟุตบอลว่า ความสำเร็จในอดีตไม่สามารถปกป้องใครได้ในปัจจุบัน ผมอยากให้ทุกคนค่อยๆฟัง แล้วก็ซึมซับเรื่องราวนี้ไปจนจบคลิปครับ เพราะว่าบทสรุปในเรื่องนี้ มันอาจจะทำให้มุมมองที่คุณมีต่อคำว่า ความจงรักภักดี และความคาดหวังในวงการฟุตบอล เปลี่ยนไปตลอดกาลครับ ย้อนกลับไปไม่กี่เดือนก่อน ชื่อของโอลิเวอร์ กลาสเนอร์คือฮีโร่ผู้กอบกู้ เขาเปลี่ยนคริสตัลพาเลซจากทีมหนีตาย ให้กลายเป็นเครื่องจักรสีน้ำเงินแดงที่น่าตื่นตาตื่นใจครับ สถิติไร้พ่าย 19 นัดติดต่อกัน และการเสกแชมป์ เอฟเอ คัพมาประดับตู้โชว์ของสโมสร นั่นคือหลักฐานความยอดเยี่ยมที่ไม่มีใครกล้าเถียง แต่ในโลกของฟุตบอล เครดิตจากวันวานมันอาจจะหมดอายุเร็วกว่าที่คุณคิดครับ ตัดภาพมาที่ปัจจุบัน พาเลซของกลาสเนอร์ดิ่งลงเหวอย่างน่าใจหาย ชนะแค่นัดเดียวจาก 11 เกมหลังสุดในลีก แต่ที่เหมือนการเอามีดมากรีดหัวใจแฟนบอลซ้ำๆ ก็คือการบุกไปโดนทีมระดับดิวิชั่น 6 อย่างแมคเคิลฟิลด์เขี่ยตกรอบ เอฟเอ คัพถ้วยที่พวกเขาเพิ่งจะคว้าแชมป์มาหมาดๆ มันคือความอับอายที่แฟนบอลยากจะยอมรับได้ ความอดทนสิ้นสุดลงครับในเกมคอนเฟอเรนซ์ลีกที่บอสเนีย แฟนบอลที่ยอมเสียเงินเสียเวลาเดินทางไกลข้ามประเทศ เพื่อไปเห็นทีมรักเล่นได้แค่นั้น พวกเขาตะโกนระบายความโกรธแค้นใส่กลาสเนอร์ทันทีครับ และในห้องแถลงข่าววันนั้น โอลิเวอร์ กลาสเนอร์ที่รู้ตัวว่ากำลังจะก้าวลงจากตำแหน่งหลังจบฤดูกาลนี้ ก็ตัดสินใจทิ้งบอมลูกใหญ่ที่สุดใส่สโมสร เขาเปิดฉากด้วยความประชดประชันว่า ผมไม่ได้คาดหวังให้แฟนบอลมาแห่ผมรอบลอนดอนหรอกนะ อยากจะด่าอะไรก็เชิญ ก่อนที่จะปล่อยประโยคเด็ดที่ว่า สิ่งสำคัญที่สุดคือการรู้จักเจียมตัว แฟนบอลกลุ่มที่วิจารณ์หนักๆเนี่ย พวกเขาลืมความเจียมตัว และลืมกำพืดของตัวเองไปแล้ว ว่าเคยอยู่จุดไหนมาก่อน และเขายังพูดอีกว่า ความคาดหวังของแฟนบอลมันสูงเกินจริง และยังหันไปเล่นงานนักเตะของตัวเองออกสื่อ นักเตะหลายคนก็เอาแต่คิดเรื่องย้ายทีมปีหน้าแทนที่จะโฟกัสกับสโมสรในตอนนี้ นี่คือการสับแหลกแบบไม่เผาผีครับ กลาสเนอร์เลือกที่จะทำสงครามกับทุกคนในวาระสุดท้าย และนี่คืออีกหนึ่งเรื่องราว ระหว่างความคาดหวังของแฟนบอล ความคาดหวังของผู้จัดการทีม และการไม่มีสมาธิของนักเตะในทีม และคุณล่ะครับ คิดว่ากลาสเนอร์ทำถูกหรือไม่ คอมเมนต์เข้ามาบอกพวกเราด้วยนะครับ ถ้าคุณชื่นชอบการเล่าเรื่องฟุตบอลแบบนี้ อย่าลืมกดปุ่มติดตามพวกเรา คิกออฟ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ